เมื่อกี้เหตุการณ์น่ากลัวมากเลยครับ
หืมหืม หืม หืมเอาสักนัดหนึ่งไหมหืม อืม
ไอ้ทีมกูไม่มียา
กูมียากูมียา
โอ้
กูมียา แตกแตก
อืม
โคตรเก่งกูไม่มีตะโขบกูยังยิงแม่งแตกอ่ะโอ้โห
แหมยิงไว้เล่นเลยเนาะนั่นแหละ
ใครมันจะเก่งแบบ โอ้โหเก่งเกินชมกูที ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮียนี่
บอกเราก็ได้ที่หนึ่งมากับเพื่อนทุกวันเนี่ยก็ได้ที่หนึ่งสกาหนึ่งเนี่ย
เนี่ยแหละรอบเนี้ยไงก็ได้ที่หนึ่งเชื่อกูไป
ไม่ค่อยเชื่อมึงพูดไม่เชื่อหรอ
อ้าวได้ที่หนึ่งจริงเอาเอาจริงละ
ตรงไหน ตรงไหนตรง
ลงลงที่เดิมลงที่เดิม
ไหนตรงไหน ที่เดิมที่ไหนอะ
ที่นี่ไง
ใช่ที่เดินไง super landing กูอยากสวมผ้าคลุมแล้วก็มีโกเอ็กอยู่อยู่กลางอกมากเลย
โอ้เคียแม่งเพ้อฝันว่ะ
ทำไมกด
ทิม
ฮะ
ตัวไม่ใช่แล้วมันมาเพียงเด็กมันเยอะเกินไปปะเนี่ย
เยอะเหรอ ยังไม่เห็นสักคนเลย
โทษบิดาเลยเลย มึงเห็นมันการลงไปกี่คนเนี่ยมันลงก่อนเราด้วย
เยอะอยู่นะ
เยอะเหรอ
เออโอ้
เยอะอยู่เยอะอยู่
อ้าวกูลงผิดที่
ไอ้ทิมมันทิ้งกูโดนคนเดียวอย่างเงี้ย
ไอ้
ไม่เมื่อกี้กูมัวแต่มองพวกมึงบอกเยอะกูมัวแต่มองข้างหมุนหมุนอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งไปแป๊บเดียวเอง
มึงอ่ะมึงลงไปไหน
ไม่กูไม่มีปืนนี่แหละไอ้เหี้ยกูเลยแย่ออกมาก็แม่งลงกันเต็มเลยสี่ห้าคนเลยตรงกูเนี่ย
เดี๋ยวรอกูด้วยกูจะไปด้วย กูอยู่ไม่กูไม่อยู่แถวนั้นไม่เอ้ยเข็มปืนลั่นเลยเนี่ย
ไม่ได้ทหารที่ดียังไงไม่มีปืนก็ต้องรักกันไว้ห้ามทิ้งกันเข้าใจไหม
เนี่ยมึงอ่ะมึงลงไปไหน
ไม่กูมาฝึก ข้างนอก
เหมือนเหมือนกันฝึกเหมือนกัน
ไม่ได้
กูก็
มึงก็ต้องให้หัวหน้าฝึกได้เท่านั้น
ไม่มีว่ะต่อยหน้าหัวหน้าแม่งทีเลย
มาที่นั้นกูมีของฝากว่ะ
ไปไปเราพร้อมกันหรือยัง
ใช่เอาป้อนยังวะ
ขอตะโขบก่อนไอ้เหี้ยไม่มีตะโขบอีเวน
เฮ้ยเชี่ยใครปาระเบิดมาไว้
เอ้ยอะไรเกิดขึ้นวะไม่เห็นลูกปืนวะ
หืม
เมื่อกี้เขียนใครปาเบิร์ป่อไอ้ทิม
ไม่รู้อะ
หมาตัวไหนไม่รู้อะ
ใครมันปาระเบิดวะฮะ ฮะใครมันปาระเบิดวะ ฮะใครมันปาระเบิด
อู้ไอ้ทิม
อืม
ไอ้เหี้ยเอาโดนจริงๆไอ้ทิม
โอ้อะไรของพวกมึงเนี่ยโอ้เกิน
ก็ไอ้ก็ไอ้ทิมมัน
เอ้ยรักกันเราต้องลงนอนด้วยกันเข้าใจไหมทหาร
มึง มึงเห็น มึงเห็น มึงเห็นกูมียาไหมไอ้ทิมเอ้ย
เอ้า
ก็กูก็เกิดขนาดเกิด
เชื่อละกูก็ไม่มียา
หมวกกูแก่ไปแล้วไอ้ทิม
เกินไป
เอ้า
ไอ้บักซบ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโอ้
เมื่อกี้มีคนยิงมาจากฝั่งนู้นว่ะเบียร์
ไอ้โบไม่มียาไม่ใช่เหรอ
มีมีอยู่มีอยู่ห้าชิ้นเป็นยากองใหญ่ อ่าเดี๋ยวกูจะแบ่งให้คมแม็ก เดี๋ยวจะแบ่งให้คำ
เออเหี้ยคนเลยสัส
ไอ้ที่ไอ้ขนาด
เบียร์เบียร์ยิงดิเบียร์
เบียร์ ไอ้เหี้ยกูกูก็อยู่ข้างนอก
มึงนอนอีกแล้วมึงนอนอีกแล้วไอ้โบ๊ทมึงอู้งานจังวะฮะ
มึงก็ มึงก็เพิ่งมึงก็นอนไปไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่มีสโคปดีนะแม่งยิงแม่งโดนอ่ะ
มันยิงโดนแขนพวกกูเนี่ย
เหี้ยไม่มีสโคปไอ้สัตว์
ไป กูเข้าไปเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยแม่ง
เข้าบ้านเลยนะ
กูไม่อยู่ข้างนอก
เอสโซนด้วยไอ้เหี้ย
ทิ้งยายามึงถูกออกไปกองไว้เพื่อน
ไอ้โบ๊ท
อะไร
ว่ายิงทะลุกำแพงให้
เมื่อกี้เหตุการณ์น่ากลัวมากเลยครับ
หึหึ หึ หึเอาสักนัดหนึ่งไหมหึ อืม
ไอ้ทีมกูไม่มียา
กูไม่อยากกูไม่อยากกูไม่อยาก
โอ้
ไอ้จากกองกูจะแก่ก็ไอ้ทีม
กูยิงตูด มันเกี่ยวอะไรกับกอเอ้าวางแล้วเนี่ย
ไหนยา กอบกูกอบกูแบบ
เอ้าใครเก็บไอ้โบ๊ทที่เบียร์เก็บ
ไอเบีย
เอาบ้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 าไป
ไอ้ชาติทิ้งเลยถ้ากูตายขึ้นมากูจะฆ่ามึงอีกรอบ ไอ้บัตร
ไปไหน
ไปลาไปลากันดีกว่ามั้ย
ไอ้บวกที่เลิศที่เราที่เราจะไปกันตอนแรกอ่ะ
ไปดิ
ก็แม่มีคนถือระเบิดคาไว้กู กูโดนแล้วเหรอ
โอ้นอนอีกแกนอนอีกแกนอนอีกเอ้า
เอ้ยมันยิงกันตรงไหนวะ
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
คานคานมา มันยิงมาจากตรงไหนอะ
กูไม่เจอเลย
เอาและและไอ้รูปรูปไอ้นั่นมันมาจากไหนอะ
ไม่รู้ ข้างหน้าแต่ไม่เจอ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นหนูกูไม่ขึ้น
ของกูคืออะไรเลยกูจะบอกไอ้ทิม
คานมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกิน
ตรงไหนอะโอ้โห
ไหนวะ
ตรงข้าม
โอ้โห โอ้ยเฮีย มึงโป
แม่นเกิน
โปโปละโปละโปละ
โป ไอ้เฮียนี่ไม่ยิงเข้าคุณนางเลยกูแจ้งนะโป
มึงออกกูขอดูแม่งมัน โอ้โหเหี้ยมึงก็เกินไปไอ้เหี้ยนี่มึงยิงข้ามฝั่งอย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องได้ที่หนึ่งใช่ไหม
มึงอย่าพูดมึงพูดทีกูไม่เห็นได้ที่หนึ่งที
ไม่รู้วะ
เนาะ
ที่เดิมใช่ไหม
ไอ้รูตุดอืม
ที่เดินถ้าใคร ถ้าใครเปลี่ยนที่มึงเอาให้แน่ว่ามันจะลงไหนกูเพิ่งเปลี่ยนไปลงคนเดียว
ก็ที่เดิมนั่นแหละ
กูเห็นพวกมึงลงพวกมึงย้ายที่ก็หลอกให้กูอยู่คนเดียวแล้วช่วงจริงเนี่ย
ไม่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เจอ เยอะ ก็นั่นเรื่องหน้าหีว่ะ
พูดอะไรอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
การที่กูว่าเราสัมผัสถึงที่หนึ่งแล้วอ่ะ
อยู่แล้ว
เพราะกูเปิดโหมดจริงจังแล้วกูเปิดที่สังเกตแล้วเว้ยแต่ก็ปีเลย
อืม เฮ้ยคน
ไหน เอาไอ้ใครมาปาความวะเนี่ย
ไหน
ไอ้ทีมปาให้มาเขียนของฟรีอ่ะ
อุ้ย กูไม่ได้ปา
เอาไอ้เหี้ย
เอ้า
มึงเอาให้แน่ดิอืมแค่เลย ไม่มีของไอ้เหี้ยฮะ
มันอยู่ไหนวะ
เอ้ยบนหน้ากากบนหน้ากาก
ใจเย็นใจเย็นพวกมึงอ่ะใจเย็น
หน้าต่างบ้านไหนอะ
ชั้นสองเนี่ยชั้นสองข้างหน้าอ่ะ
ด้านหน้านี่เหรอ
ใช่ที่มันมีหน้ากากโผล่ไม่ไม่ใช่
เออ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 
เหี้ยเอากูแล้วยิงไปเมื่อกี้เจ็บอยู่เจ็บอยู่เมื่อกี้
เจ็บอยู่ใช่ไหม
เออ ไม่ใกล้ไม่ใกล้คนนี้ไว้ข้างหน้านู้นเลย
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว
วิ่งเลย
มันมันลงไปด้านล่างมันลงไปด้านล่างมีคนขับรถมามีคนขับรถมา
ไอ้เหี้ยรถมา ไอ้จัด
ขี่รถไอ้เหี้ย
ไอ้คิมโปเปล่าวะ
อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้า
ฮัลโหลโป
ไอ้โป โป
เชื่อ ทำไมโปรมันเยอะจังวะ
แม่งชน
โอ้โหมันขี่โอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิมันขี่รถชนอ่ะโอ้โห โอ้มันขี่รถ
กูข่าว
ไอ้เหี้ย
บินอ่ะโอ้โห
เบียร์มือรางวัลด้วย
ไอ้เหี้ยนี่ไงโอ้โห
มันมีโปรมันมีโปรอัตโนมัติ
เขาเรียกว่า
ไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าทานทานทานแมชชีน
ไอ้เหี้ย
ข้ามแท็กซี่พ่อ
โคตรเที่ยเลย
กูข่าวอ่ะกูเห็นแม่งพุ่งมาแบบ ไอ้เหี้ยโอ้โหเยอะเกิน
เออ เฮี้ยเกินแม่ง
ไอ้ไอ้เหี้ยตอนที่โดน
เริ่มใหม่เลยเนี่ยจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย
เดี๋ยวมึงดูเลยมึงดูดิแบบมึงดูโอ้โห
เจอปั๊บมึงดูไอ้คนไหนโปรกูเห็นกูมองกูเสื้อผ้าธรรมดา
โปแม่งจะใส่แบบเสื้อผ้าแบบ
เปลือยบอกว่าเปลือยเลย
วันนี้ก็เปิด
แค่บางทีก็เปลือย แค่เปลือย
จะไม่โปรอันนี้อาจจะเพิ่งเล่นก็ได้
เป็นไงสาวๆลุมล้อม สาวๆลุมล้อมมันไง โอ้ย
โคตรเหี้ย
มาเห็นเป้า มาเห็นเป้าหมายการฆ่าเว้ย
เออหล่อเกินสาวๆลุมล้อม เขาเรียก
สาวบินยุ่งเปล่า
เขาเรียกว่าเนื้อหอม
นั่นนั่นนั่นไอ้เหี้ยจะปล่อยกูแล้ว มันหากูแล้ว แต่ว่านี่ไงรู้แล้ว
นั่นนะมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โถแป๊บเดียวคิดถึงไปนานไม่ได้ นั่นนะนะ
หน้าหีหาย
เดี๋ยวตานี้ตาสุดท้ายแล้วนะ
เออ
คุณเที่ยงคืนไม่ถึงครึ่งเลยไอ้ทิม
ก็เดี๋ยวเผื่อเล่นด้วยไงน่าจะครึ่งชั่วโมง
มึงไม่โกหกครึ่งชั่วโมงเราจะรู้ว่ามันครึ่งชั่วโมงป่ะเหอะ
เราก็จะไปต้มมาม่ากินด้วยนะ
มึงพูดจากกูหิวเลย
มาม่าอร่อยมากเลยนะ ไม่กินเหรอ
กูรู้นะ มาม่าไข่ไข่ไก่โลพังอ้วงไงเพื่อน
ใช่มาม่าใส่ไข่อะไข่เยิ้มๆแบบรู้จักไข่ลาวาไหม
ใช่ไหม
อุ้ยฮะ ฮะเหี้ยดิแบบ
เบียร์เบียร์เบียร์มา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 บ้านมาบ้านน่ะด้านหน้าเบียร์ ด้านขวามึงอะ บ้านแดงเนี่ย
จริงเหรอกู
โบ๊ทโบ๊ทเนี่ยบ้านแดงบ้านแดง
กูทำไปกูวิ่งอยู่
คนเหรอวะเห็นมันยิงกันปุ้งปังปุ้งปังเลย
มีอยู่กูจำได้
ก็มีไงก็ถึงมึงเรียกให้มานี่ไง
ไอ้เหี้ยใครยิงกู ไอ้เหี้ยเข้าหนึ่งเม็ด
โอ้ยเต็มข้างหน้าเลยเหี้ยทีมในบ้านอ่ะ ช้าเลยช้าเลย
แตกแตกหนึ่ง มันมันโดดนะ
เหี้ยกูไม่มีสโคปไอ้สัตว์เดี๋ยวยิงไม่โดน
กูไม่กูไม่มีปืนระยะไกลมาก
กู
ไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
นั่นดิ
อืม
หลังมึงตัวหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้กูกูมียิงข้างหน้า ไอ้สัตว์กูโดนยิงข้างล่างข้างหลังเลย
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮียกระสุนหมด คานมาบด
จะตอบเพื่อน
คานมาคานมา
กูโดนยิงข้างล่างข้างหลังไอ้เหี้ยเข้าหัวเป็นเข้าหัวเนี่ย
ใครมันคานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมาอยู่วะเนี่ย
ไอ้สัตว์เชื่อกูเลย ไอ้สัตว์กูโดนลุงเนี่ยข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
มันอยู่ไหนเบียร์
โอ้ยว้าวไว้จะเฟไว้อยู่
มันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนพูด
อยู่กับกูเนี่ยหลังต้นไม้น่ะไอ้เหี้ยแม่งเกือบตาย
ต้นไม้ไหน
ไอ้มันจะแม่งเอ้ย เลยที่กูตายให้กูดู
ต้นไม้ไหนวะ
ต้นไม้ ไอ้ต้นไม้ไอ้สีส้มๆอ่ะดอกไม้สีส้มๆอ่ะ
อ๋ออ๋อ ต้องหาสโคปอะ
กูไม่มีสโคปไงที่กูเลยแต่มันเกือบตายอ่ะกูแม่งเกือบตายอยู่อ่ะ
แตกแตก
อืม
โคตรเก่งกูไม่มีตะโขบกูยังยิงแม่งแตกอะโอ้โห
แหมยิงไว้เล่นเลยเนาะนั่นแหละ
ใครมันจะเก่งแบบ โอ้โหเก่งเกินชมกูที ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮีย เฮีย
กูนี่มันเก่งเกิน
ได้
เก่งเยอะ
พวกมึงทิ้งกูไง
แบบ
เฮียกูไม่มี เลือด
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมีกูมียาอยู่กูมียาอยู่เดียว
มันอยู่ไหนวะ
ตายเลย
เบียร์เบียร์เบียร์ จ้า
แม่ง
แต่กูเก่งเกิน
แบบ รถ
กูชอบใครนี้มากเลย ไก่กับหมาเลย
เรียบร้อย
นายคิงกูเก่งเกินไหมเพื่อน
ก็ไม่มีใครบอกว่าว่ามันอยู่ที่นี่มันเจ็บนะมันเจ็บนะ
จะรู้ไปเนี่ยเย้ย
นั่นอ่ะมันมันอยู่บ้านด้านซ้ายโบ๊ทอะโบ๊ท
เฮ้ยกูไม่อยากเก่งเหมือนมึงเว้ยเดี๋ยวกูแบบเดี๋ยวกูหมอบ
มันมันจะตายแล้วกูยิงเข้าหัวมันสองเม็ดอะมันยังไม่ตายเลยผมกู
รู้
ยิงเข้าหัวมันสองเม็ดอะมันยังไม่ตายเลย
รู้ไหมมันมีต้อง
มันจะตาย
จะวัดไหนจะวัดที่มึงตายเหรอ
เออมันจะ มาแล้วเนี่ย
เบียร์เบียร์
โอ้โห
ลูกซองหัวหวยสัตว์ยิงไม่โดนสักเม็ดเลย
<laughs> โบ๊ทมัน เฮ้ยมันมันขึ้นมาบันไดแล้วบุ้ย
อ่าไอเบนก็บอกไม่ถึงคม
ปืนหน้าหีว่ะ
ไอชลิต
ผมบอกอยู่ไม่ไม่ไม่ถึงนี่เหรอไม่ถึงครึ่งครึ่งชั่วโมงเหรอ
โอ้โหอะไรครับเนี่ยฮะ ตายหมดเลยเหรอ
ไอ้ปืนกูสู้เอาอะไรปืนมาสู้เอาอะไรไปสู้มันอ่ะ
กูก็ดีเหมือนกันวะ
ลาก่อย จบคลิป ครับผม
จบที่เดี๋ยวกูได้ที่หนึ่งเลยเนี่ยแม่ง